เหนือฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลางระวังน้ำท่วม สิบสี่ถึงยี่สิบสาม ธันวาคม ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม หย่อมความอากาศต่ำมาอีกรอบ ฝนเริ่มตก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ไทยตอนบนฝนแทรก ก่อนหนาวเย็นลงต่อเนื่องพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก จากกรมอุตุนิยมวิทยา จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก รวมถึงประกาศในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบาย น้ำทะเลหนุนสูง จากน้ำเค็มลุกไล่ พื้นที่เสี่ยงฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยา จากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ รวมถึงแนวโน้มฝนในอีก สิบห้า วันล่วงหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยา และจากโมเดล เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในวันนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ก็จะเป็นอีกวันที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองส่งท้าย เนื่องจากบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาประทะ จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ก็จะตกในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ นอกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้ว พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังคือบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ตั้งแต่ในวันนี้ สิบห้า ธันวาคม ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม จะมีด้านของน้ำเค็มลุกไล่ โดยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ธันวาคม จะมีอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูง อาจจะส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้น และไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง รวมถึงชุมชนนอกเขตแนวคันกั้นน้ำ และแนวเขื่อนชั่วคราว บริเวณพื้นที่ที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวร หรือแนวฟันหลอ รวมถึงเฝ้าระวังน้ำเค็มลุกล้ำ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ เพื่อการอุปโภคและบริโภค รวมถึงภาคการเกษตร จึงขอให้เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง และน้ำเค็มลุกล้ำ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร นครปฐม และสมุทรสงคราม นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของฝนชุดต่อไป ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่จะก่อตัวและเคลื่อนตัว บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง และเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ปลายแหลมยวน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนแทรกจากการพัดนำของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกพัดแซมเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ก่อนที่อากาศจะหนาวเย็นลงอีก นอกจากนั้นแล้วนะคะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจะเป็นฝนชุดต่อไป เตรียมรับมือฝนชุดต่อไปที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาบางพื้นที่จากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบหก ธันวาคม พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นอกจากนั้นแล้วแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และยะลา ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสนอกจากนั้นแล้วนะคะในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ แปด แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย และอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบนเป็นฉบับที่ สิบสอง สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ลมแรง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรงในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความอากาศต่ำ เคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่าง และประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้รออันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้รออันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในวันและเวลาดังกล่าว โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคใต้ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ และตรังส่วน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณภาคใต้ ภาพข่าวแรกที่บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร ชุมพรหนักแล้ว ท่วมไปเกือบทุกอำเภอ เกือบทุกพื้นที่แล้ว กลุ่มฝนกำลังแรงปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ครอบคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร อำเภอท่าแซะ อำเภอประทิว สวี ทุ่งตะโก หลังสวน พะโต๊ะ ละแม และบางส่วน ฝนตกหนักถึงบริเวณพื้นที่ชายฝั่งจังหวัดระนอง บริเวณอำเภอกระบุรี ละอุ่น อำเภอเมืองระนองและในหลายพื้นที่ ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขัง อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ น้ำท่วมบริเวณถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ช่วงจังหวัดชุมพร รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ แนะเลี่ยงใช้เส้นทาง สองศูนย์ศูนย์ห้า สิบสี่ ธันวาคม สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้ กรมทางหลวงหมวดทางหลวงชุมพร แขวงทางหลวงชุมพรรายงาน สถานการณ์น้ำท่วมบนถนนหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ถนนสายเอเชีย ช่วงสี่แยกปฐมพร เขาบอ ระดับน้ำสูงถึง หกสิบ เซนติเมตร ทำให้รถเล็กสี่ล้อ ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ สาเหตุของน้ำท่วมในครั้งนี้ เกิดจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้น้ำระบายไม่ทัน ซึ่งเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงชุมพร ได้ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน พร้อมติดตั้งป้ายแจ้งเตือนและกรวยจราจร สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางในเส้นทางดังกล่าว แนะนำให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางถนนหลวงหมายเลข สองศูนย์ศูนย์ห้า เพื่อออกทางหลวงหมายเลข สี่ บ้านท่ามะปริงแทน ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนทางหลวง หมายเลข หนึ่งห้าแปดหก ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และขอให้ประชาชนเดินทางด้วยความระวัง และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจตำรวจทางหลวง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา จะมีฝนร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบเอ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ